สวัสดีครับ ผมเบนซ์ ASGARD ครับ วันนี้อยู่กับรถ Mercedes-Benz CLA สองร้อย นะครับ เข้ามาเลือกรับบริการ wrap เปลี่ยนสีทั้งคัน อีกหนึ่งโปรแกรมแนะนำสำหรับงานปกป้องสีรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น wrap ฟิล์มใสกันรอย หรือ wrap เปลี่ยนสีทั้งคัน ทางร้านเรามีให้บริการเต็มระบบครบวงจรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรถ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ว่าลูกค้า wrap เปลี่ยนสีและมีรายละเอียดอื่นๆ อะไรบ้างครับ Mercedes-Benz CLA สองร้อย คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือก wrap เปลี่ยนสีทั้งคันนะครับ เป็น wrap แบบด้านนะครับ แล้วก็เป็น metallic นะ metallic อันนี้เป็น metallic แบบสะท้อนเป็นสีทองนะครับเวลาออกแดดเนี่ยจะมี metallic สีทองสะท้อนขึ้นมาเป็นประกายนะครับผม แล้วก็จุดต่างๆ อย่างเช่นหลังคานะครับ ลูกค้าขอเลือกเป็นหลังคา piano black นะครับ คือหลังคาเงาจะไม่ใช่สีด้าน แล้วก็จุดที่เป็นโครเมียมด้านข้างตรงนี้นะฮะลูกค้าเลือกรับเป็นติดสติกเกอร์สี piano black นะครับ เพิ่มความดุให้กับตัวรถนะครับ มันจะตัดกับตัว body นะครับ ตรงนี้เป็นสีเงาแล้วตรงนี้เป็นสีด้าน มันจะดูไม่กลืนกันทั้งคัน หรือจะดูไม่ล้นทั้งคันนะครับและก็ส่วนที่เป็นตัวอักษรเงาเงาโลโก้เงาเงาทุกจุด ทางร้านเลือก พ่นสีเป็นสีลอกได้ให้กับลูกค้า เวลาเบื่อแล้วก็สามารถลอกออกได้ก็จะกลับมาเป็นโลโก้ standard เดิมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์มสีที่ติดตั้งให้กับลูกค้าเกรดนี้เป็นเกรดแนะนำนะครับ อายุการใช้งานนานสูงสุดถึง ห้า ปีนะครับ ทางร้านรับประกันฟิล์มเสื่อมสภาพให้ด้วยนะครับกรณีฟิล์มเสื่อมสภาพก่อนการใช้งานเคลมฟิล์มไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม เราเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกให้ก่อน แล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยภายในให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาฟิล์มกันรอย ไม่ว่าจะเป็นแบบใสหรือแบบสีนะครับ ทางร้านมีให้บริการทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นสีพิเศษ สีธรรมดา หรือสีที่ถูกโฉลกกับลูกค้านะครับ ทางร้านสามารถจัดหาได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็จุดต่างๆที่ลูกค้าต้องการเลือกจะเปลี่ยนเฉดสีไม่ว่าลูกค้าจะ wrap เป็นใส และจะเปลี่ยนเฉดสีเฉพาะจุด ไม่ว่าจะเป็นสีลอกได้ หรือจะ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีเฉพาะจุด ทางร้านก็มีให้บริการ สามารถ mix กันได้หรือ adapt กันได้ทั้งหมดนะฮะ ลูกค้าโทรมาปรึกษากับทางร้านได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหน ต้องการเลือกแบบไหน ทางร้านยินดีให้คำปรึกษา วันนี้ผมเบนซ์ ASGARD ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Stop.